โอ้สมาวิวีอีหยังพี่น้อง เขาหลอกไซ ตอนแรกเขาโทรไอ้เขาโทรมาเขาพิมพ์มาก็ดีใจอยู่ดอก บัดไปอ่านเม่นหลายๆเม่น เขาหลอกใส่เจ้าพะนะ ตอนแรกก็จะดีใจอยู่นะแต่ไปอ่านเม้นหลายๆเม้นเขาบอกว่าเขาหลอกใช้เจ้าพะนะ ใช่ครับเหนื่อยวันนี้ไป วันนี้ไปวงหมอลำมาอยู่ร้อยเอ็ดแล้วก็ขับ แล้วก็เอาภูผานอนแต่ภูผาหลับก่อนเมื่อกี้ภูผาหลับก่อนพี่น้องว่าอาบน้ำเสร็จภูผาหลับแล้ว เบิ่งมือเบิ่งมือจะเบิ่งมือข่อยข่อยเป็นคนแขนขาขาวเด้อ บอกแล้วว่าฉันเป็นคนตัวขาวนะ อืม เหนื่อยมากเลยครับเป็นไงบ้างคลิปน้องวีวีดีไหม คลิปน้องวีวีเป็นไงบ้างครับทุกคน พอได้หัวบอ โหมีคนเบิงสี่ร้อยหนึ่ง แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนน่ะผมมันเฮ็ดสวนมะลิ ยายละมุนน่ะร้อยมาลัยขาย ยายละมุนน่ะ ร้อยมาลัยขาย ส่งหมอเลี้ยนพี่น้องประเด็นน่ะเดี๋ยวบอกฟัง ยายละมุนน่ะร้อยมาลัยขายส่งหมอเรียน มีสวนมะลิบัดนี้หมอเราได้เป็นหมอแล้วเราก็เลยไปเซาทีปลูกมะลิบัดนี้ ปลูกมะลิเพื่อนว่าแบบ ปลูกมะลิปลูกหน่อไม้ แต่ข่อยเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง ข่อยไปต่อสปริงเกอร์เป็นร้อยสองร้อยโตกับอีกล้วยน่ะ ตากแดดข้อนี่ดำนี่ข้อนี่ดำบ่ขึ้นเลย หน้ากะแหล่ และหน้ามันแหล่แต่ใดพี่น้องหน้ามันแหล่แต่ใดหรอล่ะแต่เป็นคนตัวขาว เป็นคนโตนเป็นคนโตเหลืองๆผิวแขนขานี่เหลืองเห็นไหมนี่ เป็นคนโตเหลืองนี่ เป็นคนตัวเหลือง ทำสวนมะลิค่อยก็ทำมาแล้วนะ เหนื่อยมากเลยวันนี้เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามาไลฟ์ มาไลฟ์ให้อยากจะบอกพี่ๆที่ พี่ๆที่เอาเงินให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะแกะเงินไปทำบุญนะครับ อี พี ต่อไปไม่ไปแล้วครับนี่ครูชินจังมาแล้วครูชินจัง พูดตรงนี้เลยนะครูชินจัง ว่า อี พี ต่อไปบอสไม่ไปทำแล้วนะไม่ไปทำแล้วไม่ทำแล้วแบบนี้มันเสียภาพลักษณ์บอสมากเลย น้องบอลเล่สวัสดีครับ น้องบอลเล่พี่น้องบอลเล่พานุเดช ฝากเป็นกำลังใจให้กับแดนเซอร์น้องบอลเล่ด้วยนะครับพี่น้องตาหักตั้งใจทำงานบอลเล่เป็นคน เป็นแดนเซอร์ที่จริงจังกับงานมากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลพบุรีสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ พ่อใหญ่เจ้าคือปากเป็นแท้ ไม่ไปแล้วครับผมไม่ไปแล้วครับผมบ่บ่ไปแล้วเด้อ ครูชินจางบอสไม่ไปแล้วนะผมไม่ไปทำอะไรแบบนี้อีกแล้วมันเสียพี่น้องมันเสียภาพพจน์ภาพลักษณ์ผู้บริหารเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะส่งงาน โรงพยาบาลอีกสองอาทิตย์เนี่ยเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าหมด เดี๋ยวจะมีพิธีมาเปิดโรงพยาบาลให้พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเปิดโรงพยาบาล ไม่ได้แล้วนะไม่เอาแล้วบอแล้ว ฉันเป็นคนเธอก็เห็นมือแขนขาเขาอยู่แล้วยายแบมแบมแขนขาตัวฉันไม่ได้แหล่เหมือนหน้าเธอนะยายแบมแบมที่หน้าเธอมันออกกล้องแล้วขาวเพราะเธอน่ะโบ๊ะแป้งมานะแม่ ไม่ไปไม่ไปจริงๆไม่ไปแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ภูผาถามว่าป๊าป๊าไปทำอะไรพะนะ ป๊าป๊าเป็นตัวไอ้ โจ๊กเกอร์เหรอพะนะภูผาถามพี่น้อง ลูกคอยถามว่าป๊าป๊าเป็นโจ๊กเกอร์เหรอพะนะ ก็เลยว่าภูผาเป็นยูทูบเบอร์ภูผาเป็นยูทูบเบอร์ครับเออป๊าป๊าเป็นยูทูบเบอร์ครับภูผา ครูชินจังไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว เจ้าส่วนหมูไม่คืออย่างนี้ที่โพสหาครูชินจังเพราะว่า ถ้าผมรับปากใครแล้วอ่ะ ผมจะยุ่งยาก คือครูชินจังกับเราส่วนบอสเราส่วนผมเออว่า ไอ้วันที่ยี่สิบแปดเนาะบอสเออ เขาก็เข้าใจว่าเออวันที่ยี่สิบแปดเราจะถ่ายอะไรกันแบบกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย นี่ บอลเล่พานุเดชนะครับพี่น้องเป็นแดนเซอร์ที่ตั้งใจทำงานมากเต้นอยู่แถวหน้าเลยนะ เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดไปบอกอีหลี เราทำแล้วทุกคนสนุกทุกคน happy ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนบ่มีมาด ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนไม่มีมาด บ่มีมาดเข้าใจครับบ่มีมาดบ่บ่มีมาดคือบ่เกกบ่มีทรง เป็นคนแบบนี้ อยู่ง่ายกินง่ายติดดิน ติดดินนี่คือเป็นนิสัยสันดานอ่า แต่ที่จิบไวน์จิบอะไรน่ะว่ามันว่ากระแดเด้ เพราะว่าเราเป็นคนดื่มถ้าเราดื่มเหล้าดื่มเบียร์มันปวดหัว พอเมาแล้วปวดหัวแต่ดื่มไวน์ตื่นขึ้นมาแล้วผมไม่ปวดหัวผมก็เลือกที่จะกินไวน์ซื้อพี่น้อง เนาะ วันนี้ก็ที่จริงวันนี้จะไปอุบลกับ หมอลำด้วยแต่ว่าหมอลำก็จะขึ้นไปกรุงเทพก็เลยจะบินไปรอเขาที่กรุงเทพนะครับผม พี่น้องสิบินไปถ่าเพิ่นที่กรุงเทพนะครับ สิขึ้นไปเล่นตลกน้ำเพลินน้ำอยู่ได้ครับพี่น้องกรุงเทพนะ ฝากนะครับฝากด้วยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทั้ง หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ คนละร้อยยี่สิบเก้าบาทมือละหกสิบห้าบาทพี่น้อง มือละหกสิบห้าบาทซอยกดเข่ากลุ่มปิดเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานในเพราะ ยังไงมันก็เข้ามันยังไงมันก็เข้าเนื้อแน่นอนพี่น้องบ่เอาหลายดอกเอาแค่พันคนกับพ่อ เอาแค่พันคนกับพ่อพี่น้องคนละร้อย พ่อได้ค่าน้ำมันจากอุบลไปกรุงเทพพี่น้องถือว่าบอสวายล่ะถือว่า ให้กำลังใจผมในการทำคลิปน้องวีวี อี พี ที่สามต่อไปแล้วกันโบรับปากคนอีกแล้ว รอติดตามรอติดตามว่า น้องวีวีจะมาในคอนเซปต์ไหน อี พี ที่สามนะครับ และใครจะเป็นแขกรับเชิญนะครับพี่น้อง นะครับผมอันนี้ผมไม่ขออะไรมากพันเพื่อนในเฟซโน้ตเออเพื่อนในเฟซของผมอ่ะมีห้าหมื่นคน ผมแค่ผมขอแค่ พันคนก็พอพี่น้อง ขอแค่พัน คนกับพ่อพันใบกับพ่อช่วยสนับสนุนหน่อย อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่ผมคือว่าผมขอร้องมากเลยที่เพจอีสานนครศิลป์ครับซื้อที่เพจอีสานนครศิลป์ครับ เพจนี้ได้พี่น้องอีสานนครศิลป์มันมีหลายหลายจึกตั้งมาหาสำนีมานยังดอกหลายคักหลายในกุลศูนย์ หมอรำอีสานนครศิลป์นะครับเพจนี้นะครับพี่น้อง หมอรำอีสานนครศิลป์นี่นะครับที่มีเป็นรูปสีแดงๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ที่มี ผู้ติดตาม หนึ่งจุดหก แสนคนนะครับพี่น้อง เพจนี้เด้อครับเพจนี้เด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งก่อน เพจนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพจนี้นะครับพี่น้องเพจนี้เด้อครับมีรูปผมเฮียหน่อยบอสบิ๊กผู้ติดตาม หนึ่งจุดหก แสนคนนี้นะครับเพจนี้นะครับเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเข้าผิดเพจเป็นเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ผมไม่ขออะไรมากผมขอครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจะไม่ขออะไรอีกเลย ผมจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้มีความสุข ซื้อซอยแน่ ซื้อให้หน่อยมันจาก อุบลไปกรุงเทพอ่ะแล้วรับงานถูกมากอ่ะคือรับงานคือขาดทุนตั้งแต่ราคาเราอันนี้ไม่ได้พูดเล่นถ้าผมพูดโกหกนะ ถ้าผมบอกโกหกเนี่ยขอให้ชีวิตผมบรุ่งเรื่องเลยหันผมบอกความจริงไหนชีวิตผมน่ะปังปังปังขึ้นไปอ่ะ รับงาน ไม่ได้โทษคนรับงานนะอืม คือด้วยความอลังการของซีฤดูกาลที่สามอ่ะเราเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ แล้วต้นทุนมันขึ้นไปหลายพี่น้องต้นทุนนี่ขึ้นไปหลายแบบ คิดดูว่ารับงานอ่ะ ปักหมุดไว้ให้หน่อยจะได้หายเจอกัน ส่งลิงก์ให้หน่อยลลิตาลลิตาส่งลิงก์ให้บอสแน่